เสือสิงห์กระทิงซ่า
มาถึงด่านสุดท้ายฮะด่านสำคัญของเราเราจะมาเปิดขออนุญาตเปิดสมุดบัญชีของผู้หญิงเก่งทั้งสองคนนี้ ที่เขาว่าเนรมิตทรัพย์สินด้วยเงินสดนะฮะและจุดเปลี่ยนวัยผู้ใหญ่เต็มตัวของเขาเนี่ยต้องดูแลตัวเองอย่างไร วางแผนชีวิตคู่อย่างไร รวมถึงความมั่นคงในการใช้ชีวิตทำอย่างไรนะฮะในด่านนี้เลยฮะใช่
หรือ
ไม่ ทั้งคู่ครับมีเงินในบัญชีพร้อมเปย์ขอเนรมิตทรัพย์สินด้วยเงินสดเท่านั้นใช่หรือไม่
ใช่ทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
เป็นคนชอบซื้ออะไรด้วยเงินสดไม่ชอบการผ่อน
เหมือนกัน
แต่ถ้าผ่อน 0% ก็โอเค
เหมือนกันเลยครับซื้ออะไรเงินสดเลย
ทั้ง นึกจะสั้น
บทจะยาวก็ยาวยาว
มาให้กระชับนี่ก็ไม่กล้าต่อแล้ว
เอาสั้นแล้วเนี่ย
ทั้งคู่ฮะเป็นผู้หญิงยุค 2020 ต้องหาเงินเก่งเลี้ยงตัวเองได้ไม่แพ้ผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่ทั้งคู่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องเลยตามนั้น
คือต้องหาเงินเก่งไม่ต้องให้ผู้ชายเลี้ยง
คือด้วยความที่เป็นคนที่ชอบทำงานอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าก็อยากแบบ อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง เพื่อที่เราจะได้ดูแลตัวเองได้ หรือว่าเราไม่ได้ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ซาร่าล่ะ
เหมือนกันเลยฮะเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ ไม่ใช่ว่ารอให้เขามาดูแลเราตลอดเกิดเขาแบบ คนเรามันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว มันก็ต้องมีวันที่เขาต้องแยกไปทำงานบ้าง แล้วเกิดเราต้องการอะไรขึ้นมาจริงๆ เราไม่ต้องรอกว่าให้เขากลับมาเหรอกว่าจะได้อะเรามีสิทธิ์ได้ด้วยตัวของเราเอง มันอยู่ที่เราเริ่มวันนี้
ทั้งคู่ครับคิดว่าโตแล้วหมดเวลาสายแบ๊วต้อง up look เซ็กซี่ให้แฟนคลับฮือฮาใช่หรือไม่
นี่จ้ะ
แต่ซาร่าบอกใช่
เฮ้ย
ฉันว่ามันก็ถึงเวลาแล้วนะ
เราหุ่นดีอะเนาะ
ไล่เราดูแลตัวเองดี ทุกวันเนี่ยที่ฟิตเพราะอะไร เพราะเราก็อยากมีหุ่นดี นี่อีกไม่นานเนี่ยจะไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปถ่ายชุดว่ายน้ำ
อุ้ย จริงปะเนี่ยจริงปะ
จริงจริงแต่ไม่ได้แบบว่าถ่ายเป็นลงหนังสือนะ
ถ่ายเอง
ถ่ายเก็บเอง
เออ
อย่างน้อยก็อยาก
แต่กล้อง
เป็นความภูมิใจ
ตากล้องเหรอ
เต้ย
เซลฟี่
เออ
หามุมไปแล้วก็อาจจะแบบแอบโพสต์ลงให้คนฮือฮา
เรา
ชอบอันนี้
เหนื่อยหมดแล้วเนี่ยหัวเราะ
ชอบการแสดง
ทั้งคู่ฮะอยากเป็นผู้หญิงที่คนอื่นอิจฉาเรื่องคู่ ต้องรู้จักเลือกคนรักที่ดีใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ใช่เราไม่ได้เลือกคนดีเพื่อให้คนอิจฉาแต่ว่าเราเลือกคนที่ดีเพื่อชีวิตของเราเอง
โอ้โห
แนะนำหลาย ๆ ท่านที่ยังเลือกชีวิตคู่ไม่ได้ ยังเลือกคู่ที่ดีไม่ได้ เราต้องมีวิธีเลือกไหมคะ
ถ้าเรามองหาความ perfect มันไม่มี
อืม
บอกเลยว่ามันไม่มี
ค่ะ
มันไม่มีคนที่ใช่ 100% แต่มันมีแต่คนที่พอดีกับเรา
ใช่
อืม
หาคนที่พอดีกับเราให้เจอคนที่เราอยู่แล้วเราเติมเต็มเขาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดเราเติมเต็มให้เขามันจะอยู่กันได้นาน
เคยงอนกับพี่ตูนไหมคะหรือเคย
เคย
เคยอะค่ะเช่น
ช่วงแรกๆช่วงแบบรู้จักกันใหม่ๆอะไรเงี้ย 2-3 ปีแรกก็ยังค่อนต้องปรับจูนกันมา มันต้องเรียนรู้ก็ว่า ทุกคู่แม้แต่พ่อแม่เราอยู่กินกันมา 40-50 ปีเขาก็ยังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมันก็ต้องเหมือนแบบเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
มีความพอดี
เราทำไมถึงเลือกเต้ย
จริงๆก็คือเริ่มจากความชอบที่เหมือนกัน
ไลฟ์สไตล์
เวลาเราคุยกันเราเหมือนมีคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็เป็นชีวิตที่สดใสมาเรื่อยๆแต่ถามว่ามีทะเลาะอะไรมันก็ต้องมีบ้างแต่ซ่ากับเต้ยอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไงมันก็เลยทำให้มันมีความคิดถึงถึงกันอย่างเช่นแบบเวลาเราไปต่างประเทศหายไปแบบ4
อืม ใช่ใช่
ปีไปทำงานที่นู่นเขาความสม่ำเสมอของเขาเขาก็คือการติดต่อเราตลอดไม่ได้หายไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ตอนที่เขาหายไปเราก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรใช่ไหมเหมือนเราที่เราหายไป เราก็รู้
โอ้ยมันจะดีอยู่แล้ว
เราก็จะแชร์กันว่าเฮ้ยหายไปทำอะไรกันมาบ้าง
โอเค
โอเค
ทั้งคู่ครับต้องรู้จัก balance ชีวิตจัดทริปสร้างพลังบวกให้ชีวิตมีความสุขบ้างใช่หรือไม่
ทั้งคู่เลย
ค่ะ
อยากไปเที่ยวประเทศไหนกันบ้าง
การไปต่างประเทศของก้อยคือมันเริ่มมาจากการหาทริปไปวิ่งก่อน
เออ
หาทริปไปแข่งกันอะไรเงี้ยบางทีพี่ตูนแบบจะไปแข่งไอรอนแมนที่สวีเดนจริงๆปีนี้มี plan ไปงานวิ่งทั้งหมด4ที่ก็คือ cancel หมดเลย
ปีหน้าเอาใหม่
เราใช่ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นงานวิ่งกลับมาเราก็อาจจะกลับมาดิมาดิมาสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ไปด้วย ไปด้วยนะไปด้วย อยากไป100 กิโล
แต่ซาร่าเนี่ย
ฮะ
เห็นบอกว่าต้องไปลงคอร์สเรียนภาษาเลยเหรอ
อ๋อคือซาร่าทุกครั้งเวลาที่ไปต่างประเทศเราจะพยายามไปหาความรู้ด้วยในที่นั้นๆอย่างเช่น
อืม
ล่าไปลอนดอนมาก็อยากจะไปเรียนสำเนียงภาษาอังกฤษก็ไปลงคอร์ส2
อืม
อาทิตย์เรียนสำเนียงภาษาอังกฤษเรียนพูดภาษาอังกฤษเลยคือเราไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะแต่เราไปเรียนรู้อะไรบางอย่างจากวัฒนธรรมเขากลับมาด้วย
อืม อืม
ที่อย่างที่บอกไปให้มันพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ทั้งคู่ฮะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองถนัดคนเดียวไม่พอขอส่งต่อให้คนรอบตัวใช่หรือไม่
Yes
ใช่ทั้งคู่เลย
ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
อย่างช่วงตอนโควิดอะออกกำลังกายอยู่บ้านอะเฮ้ยรู้สึกว่าดีจังเลยอยากชวนคนมาออกบ้าง
ค่ะ
ก็แค่ตั้งกล้องแล้วก็แชร์ให้คนได้เห็นแล้วคนที่เข้ามาดูเขาก็อุ๊ยแบบนี้ถ้าแบบนี้เขาก็จำไปออกกำลังกายของเขาเองก็ว่ามันก็เป็นประโยชน์ให้คนอื่นอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆเรารู้สึกว่าเราสามารถแบบจุดประกายให้เขาได้อะไรเงี้ย
พี่ก้อยสอนอยู่ในไหนคะใน Facebook หรือว่าใน YouTube
ใน IG
ใน IG
มีใน YouTube ด้วยค่ะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มแบบ ทำช่องรัชวิน Journey จริงๆอ่ะทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจะทำเป็นเหมือนรายการที่ติดตามการวิ่งของก้อยชื่อว่ารายการก้าวของก้อย พอปีนี้มันไม่มีงานวิ่งคอนเทนต์เราก็เลยไม่ต่อเนื่องอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ช่วงโควิดก็ทำให้เราอ่ะได้ไอเดียในการเหมือนสร้างอะไรที่มันแบบเป็นประโยชน์ใส่ในไลฟ์สไตล์ของเราอย่างเราออกกำลังกายอยู่แล้วเราก็แค่แนะนำคนว่าเอ้ย ท่านี้มันช่วยอะไรอันนี้มันดียังไงหรือคนจะออกกำลังกายอยู่บ้านต้องทำท่าอะไรง่ายๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์แล้ว
ซาร่าเห็นบอกว่าอยากเป็นวิทยากร
ก็อาจจะเป็นในเชิงของการพูดให้กำลังใจ พูดยังไงให้คนรู้สึกดี
แชร์พลังบวก
แชร์พลังบวกคล้ายๆกับพี่ก้อยก็คือการแชร์การให้แรงบันดาลใจอะไรเงี้ยอย่างเคยคิดว่าอยากจะทำเป็น สุขภาพแต่ไม่ได้แบบสุขภาพเรื่องการแบบออกกำลังกายหรือสอนนะแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตสุขภาพใจให้คนรู้สึกดีในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
แล้วเราจะเริ่มเสนอให้กับคนตอนไหนที่ไหน
ก็เดี๋ยวว่าจะมาเสนอพี่แอนนะคะ
เป็นรายการอย่างเงี้ย
เป็นรายการไปเลยครับชื่อรายการ
เราจะให้เขาทำ
ก้อยล่าพาป่วน
เราจะให้เขาทำจริง
สอง
หยุด
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการก้อยล่าพาป่วน
คือนอกจากขายของแล้วยังมาขายตัวเอง อยากให้ทั้งคู่เนี่ยจำกัดความว่าความสุขในปัจจุบันของผู้หญิง30บวกมันคืออะไร
พูดถึงความสุขเนี่ยมันกว้างมากเลยนะสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราตอนเด็กๆอ่ะเรามักจะตั้งความสุขไว้สูงแล้วมันผิดหวังเพราะอะไรเพราะว่าความสุขมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาหาความสุขให้พอดีหาความสุขให้มันอยู่ตรงกลางแล้วคุณก็จะมีความสุขเมื่อคุณเจอความทุกข์คุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยความทุกข์มันก็อยู่กับเราไม่นานเมื่อเจอความสุขความสุขก็อยู่กับเราไม่นานแต่จะอยู่ยังไงให้มันพอดีแค่นั้นก็คือสุขแล้ว
พี่ก้อยล่ะคะ
เห็นด้วยกับซาร่าทุกอย่างเลยแต่อาจจะเสริมนิดนึงตรงที่ ในชีวิตเราตั้งแต่เด็กที่ผ่านมาเนี่ยเราเหมือนเป็นผู้รับมาตลอดเราได้รับสิ่งดีๆพ่อแม่เลี้ยงดูเราทำงานเราได้รับโอกาส จากคนที่รักจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงหรือแม้แต่ประชาชน ที่ให้การสนับสนุนเรา ทีเนี้ย ชีวิตต่อจากนี้เราจะคืนอะไรกลับไปให้เขาได้บ้างในการเริ่มต้นที่จะคิดถึง มุมที่เกี่ยวกับสังคมหรือการช่วยเหลือคนอื่นๆบ้างให้ความสุขคือไม่ต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โตแต่ว่ามันคือการคืนกลับไปเราได้รับมามากพอแล้ว คืนกลับไปให้เขาบ้างแค่นี้สองอย่างที่ซาร่าพอสุขแต่พอดีและคืนให้กับผู้อื่น
ให้เขาฝากธุรกิจเขาดีกว่า
ฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานฝากธุรกิจหน่อย
เชิญเลยค่ะ
จริงๆวันนี้เราพูดกันมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ขอมอบดีกว่า
ให้ฝากช่องทางการซื้อขายอีกครั้งหนึ่งอาซาร่าก่อนเลย
ค่ะ
สำหรับ Micro Plus Superfood นะคะสามารถซื้อได้นะคะทาง Line Official Online ค่ะก็คือ @microplussuperfood ค่ะมีแอดด้วยนะคะมีทีมงานรอตอบคำถามใครมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพก็สามารถปรึกษาได้เลย
สามารถสั่งได้ที่ไหน
สั่งได้ที่ Line @atira นะคะหรือว่าเพจ atira.me ค่ะ
นะฮะและรายการเรานะครับจะต้องมีคำคมปิดท้ายรายการนะฮะแต่วันนี้เราจะให้เกียรติเจ้าแม่คำคมที่มาเยือนรายการเรานะฮะฝากคำคมๆให้คุณผู้ชมได้ไปนอนหลับฝันดีกันครับเชิญครับ
ไม่มีอดีตให้แก้ไขมีแต่อนาคตให้ก้าวเดินค่ะ
อันนี้ได้อันนี้ได้
อีกสักอันหนึ่งอีกสักอัน
อีกสักอันหนึ่งนะคะ บางอย่างสอนให้อดทน แต่บางคนสอนให้อดใจค่ะ
ทั้งสองคนฮะก็ได้ซาร่า
ยินดีมากค่ะขอบคุณ
และต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะเฟอร์นิเจอร์สวย ๆ จากบริษัทคอ t ทรดีไซน์จำกัดนะคะ และสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะคะ ทาง YouTube ช่อง Anne Channel จะได้ไม่พลาดความสนุกจากพวกเราค่ะ
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกับพวกเราได้ทุกคืนวันจันทร์ครับ กับรายการ
เสือสิงห์กระทิงซ่า
ครับ
สวัสดีค่ะ